สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวนะคะผานหกใบยี่สิบสี่นิ้วนะคะ ตัวนี้ของค่าย nasa นะคะ ใบยี่สิบสี่ใส่ได้ตั้งแต่สี่สิบห้าแรงขึ้นไปเลยนะคะ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าห้า หรือรุ่น M นะคะ สามารถใส่ได้นะคะ ตัวนี้เป็นผานใหม่นะคะ มือหนึ่งนะคะ ตัวนี้ สภาพสวยเลยนะคะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ หากสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาแวะดูแวะชมกันก่อนได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกปืนใหญ่บัวใหญ่นะคะ คัดท้ายใหญ่นะคะตัวนี้หากลูกค้าสนใจก็สามารถโทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์เข้ามากันได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ หรือตั้งพิกัดมาได้เลยนะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ มาดูสินค้ากันก่อนได้เลยนะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าหน้าร้านก็มีทั้งส่วนลด และก็มีของแถมให้เป็นพิเศษเลยนะคะ ในช่วงโปรโมชั่นนี้นะคะฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้ม หรือช่อง Facebook นะคะ ภูมินทร์แทรคเตอร์ หรือจะเป็น TikTok ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้ม ก็ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ